สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้เป็นวันสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลอัครสาวกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองคนนะครับเราก็จะได้ยินได้ฟังชื่อเสียงของท่านได้รู้จักท่านเป็นอย่างดีในฐานะเป็น อัครสาวกและเป็นผู้นำพระศาสนจักรสมัยแรกเริ่ม เป็นบทอ่านโดยนักบุญออกุสตินพระสังฆราชนะครับจากบทเทศของท่านก็บอกว่าท่านทั้งสองนั้นก็เป็นมรณสักขีได้ทำให้คำสอนของท่านนั้นเป็นความจริงวันนี้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์โดยมรณสักขีท่านนักบุญเปโตรและเปาโลอัครสาวก ข้าพเจ้ากำลังพูดถึงมรณสักขีที่ทั่วโลกรู้จักชื่อเสียงของท่านทั้งสองระบือไปทุกประเทศและข่าวสารของท่านก็แพร่ไปสุดแผ่นดินท่านมรณสักขีทั้งสองได้ทำให้คำสอนของท่านเป็นความจริงท่านได้เจริญชีวิตตามความชอบธรรมยืนยันความเชื่อและพลีชีวิตเพื่อยืนยันความเชื่อนั้นท่านนักบุญเปโตรหัวหน้าคริสตสาวกผู้ที่รักยิ่งของพระคริสต์เจ้าได้รับทราบถึงฐานะของท่าน เรากล่าวแก่ท่านว่าท่านคือเปโตรท่านนักบุญเองก็ยืนยันว่าพระองค์คือพระคริสต์เจ้า พระบุตรพระเป็นเจ้าผู้ทรงชีวิต พระคริสต์เจ้าตรัสตอบว่าเรากล่าวแก่ท่านว่าเปโตรท่านคือศิลาและบนศิลานี้เราจะตั้งพระศาสนจักรของเราพระองค์ทรงหมายความว่าบนศิลานี้เราจะสถาปนาความเชื่อซึ่งท่านได้ยืนยัน เพราะท่านกล่าวแก่เราว่าพระองค์คือพระคริสต์เจ้าพระบุตรพระเป็นเจ้าผู้ทรงชีวิต เราจะตั้งพระศาสนจักรของเราบนท่านเพราะท่านเป็นเปโตรชื่อเปโตรมาจากคำว่าศิลาในทำนองเดียวกัน ชื่อคริสตชนก็มาจากพระคริสต์เจ้าตามที่เราทราบก่อนจะรับทรมานพระเยซูเจ้าทรงเลือกสานุศิษย์ของพระองค์บางคนทรงเรียกพวกเขาว่าคริสตสาวกในบรรดาคนเหล่านั้นเปโตรผู้เดียวที่รับแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนพระศาสนจักรและเพราะท่านมีบทบาทท่านจึงสมควรได้รับการมอบหมายว่า เราจะมอบกุญแจพระอาณาจักรสวรรค์แก่ท่านไม่ใช่บุรุษผู้หนึ่งที่รับกุญแจเหล่านี้ได้แต่เป็นพระศาสนจักรที่ครบทั้งครบที่ได้รับการพิจารณาว่าเป็นหนึ่งเดียวกันและสากลจุดเด่นของเปโตรซึ่งชัดเจนมากขึ้นจากพระวาจาของพระเยซูเจ้าที่ตรัสว่าเราจะมอบอำนาจแก่ท่านซึ่งท่านจะมอบให้แก่ผู้อื่นเพื่อให้เราเข้าใจถึงกุญแจ พระอาณาจักรสวรรค์ซึ่งพระศาสนจักรได้รับจงระลึกถึงพระวาจาที่พระเยซูเจ้าตรัสกับอัครสาวกทุกองค์ว่าจงรับพระจิตเจ้าและตรัสต่อไปอีกว่าท่านจะยกบาปให้ผู้ใดบาปนั้นก็จะถูกยกและท่านจะหน่วงเหนี่ยวบาปของผู้ใดบาปนั้นก็จะถูกหน่วงเหนี่ยวไว้ดังนั้นจึงเป็นการสมเหตุสมผลที่พระเยซูเจ้าทรงมอบฝูงแกะของพระองค์ไว้ในความดูแลของนักบุญเปโตรหลังจากพระองค์ทรงกลับคืนพระชนชีพแน่นอนท่านไม่ใช่ข้าสาวกเพียงองค์เดียวที่เหมาะแก่การรับผิดชอบนี้ เมื่อพระองค์ตรัสแก่ข้าสาวกองค์หนึ่งก็รวมถึงทุกองค์ด้วยนักบุญเปโตรถูกระบุชื่อก่อนเพื่อนเพราะท่านเป็นหัวหน้าข้าสาวก จงอย่าท้อใจเลยเปโตรจงตอบครั้งที่หนึ่งครั้งสองครั้งและสามครั้ง การยืนยันความรักของท่านถึงสามครั้งก็เป็นการกู้คืนมา ถึงสิ่งที่สูญเสียไปถึงสามครั้งด้วยการความกลัว ปมที่ท่านได้ถูกผูกถึงสามครั้งนั้นจะต้องถูกแก้สามครั้งเช่นกัน แก้ด้วยความรักสิ่งซึ่งท่านได้ถูกผูกด้วยความกลัวแม้พระเยซูเจ้าเองพระองค์ก็ทรงมอบฝากฝูงชุมวาของพระองค์แก่นักบุญเปโตรสามครั้ง การฉลองมรณสักขีคำของ ท่านอัครสาวกทั้งสองนี้ก็ถูกจัดไว้ในวันเดียวกัน เพราะสององค์เป็นหนึ่งเดียวกันแม้มรณสักขีของทั้งสองเกิดต่างกัน ก็นับว่าเป็นวันเดียวกันนักบุญเปโตรพีชีพเป็นมรณสักขีก่อน และนักบุญเปาโลก็ติดตามไปเราเฉลิมฉลอง วันศักดิ์สิทธิ์ ไปด้วยโลหิตของอัครสาวกทั้งสอง ขอให้เรานั้นรับความเชื่อของท่านชีวิตของท่านการทดลองความทรมานการยืนยันความเชื่อและคำสั่งสอนของท่านครับพี่น้อง นักบุญเปโตรและเปาโลฉลองวันเดียวกันก็สาเหตุสำคัญก็คือทั้งสองเป็นอัครสาวกที่สำคัญเปาโลมาที่หลังเปาโลกลับใจและก็เป็นทหารนักบุญเปโตรเราทราบดีนะครับในประวัติก็มีเยอะแยะแต่ กี้ก็อ่านให้ฟังแล้ว สำหรับนักบุญเปาโลนั้น ได้ต่อต้านพระเยซูเจ้าก่อนด้วยภายหลังได้กลับใจและได้มาเป็นศิษย์ที่ติดตามแล้วก็เป็นประกาศกผู้ยิ่งใหญ่ ในพระธรรมใหม่ก็ว่าได้ได้เทศได้สอนได้เดินทางไปได้อุทิศชีวิตทั้งหมดของท่านนั้นเพื่อ พระศาสนจักรโดย ร่วมสมัยเดียวกันแต่ว่าเป็นรุ่นน้องของ นักบุญเปโตรนะครับก็มีความเชื่อแล้วก็ เป็นผู้ที่ เทศสอนไปยังดินแดนต่างๆเปโตรเป็นหัวหน้าพระศาสนจักรดูแลพี่น้องที่เป็นคริสตชนเยอะแยะแต่ว่าเปาโลนั้นดูเหมือนว่าเป็น ประกาศกสำหรับพี่น้องที่ต่างความเชื่อต่างศาสนาเดินทางไป อาจจะว่าไกล หัวเมืองต่างๆมากมายเมืองโครินเอเฟซัสเมือง ต่างๆที่ท่านเดินทางไปนั้นก็เทศสอนแล้วก็ ยืนยันถึงองค์พระเยซูเจ้าหลังจากที่ท่านได้ กลับใจแล้วนะครับนี่คือสิ่งสำคัญและ ก็ ทั้งสองท่านก็เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ ที่พระเป็นเจ้าทรงใช้เป็นเครื่องมือของพระองค์ในการประกาศความรักของพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้นให้เราได้ อย่าลืมที่จะคิดถึงนักบุญเปโตรนักบุญเปาโลซึ่งพระศาสนาจักรให้เราฉลองร่วมกันในวันนี้นะครับแน่นอนยังมีแยกฉลองด้วยก็มีแต่ว่าวันนี้ เราฉลองร่วมกันคือทั้งนักบุญเปโตรและเปาโลนะครับมีฉลองนักบุญเปโตรถูกตรึงกางเขนก็มีนักบุญเปาโลถูกตัดศีรษะอะไรต่างๆก็แล้วแต่ว่าวันนี้ร่วมกันนะคือสำคัญก็คือพระศาสนาจักรต้องการให้เราเห็นถึงความสำคัญยิ่งใหญ่ของ ผู้นำ ผู้ที่ เริ่มก่อแรกในพระศาสนาจักรที่พระเยซูเจ้าตั้งขึ้นได้ต่องานของพระเยซูเจ้าบนโลกนี้ด้วยความเอาใจใส่และด้วยชีวิตของทั้งสองคนนะครับเพราะฉะนั้นที่มหาวิหารนักบุญเปโตรที่ กรุงโรมนั่นก็จึงมีรูปของทั้งสองท่านอยู่คือทั้งนักบุญเปโตรและนักบุญเปาโลหมายถึงผู้นำรุ่นแรกก่อตั้งพระศาสนจักร รับอำนาจรับหน้าที่ต่อจากพระเยซูเจ้า ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด